สวัสดีครับผมจอห์นเดโก้นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนิติยนต์สาขาโคกขวางตัวแทนจำหน่ายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้เราตอนนี้ผมอยู่กับเจ๊หัวเจ้าของร้านสวัสดีครับเจ๊หัวครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้นะครับทางเดโก้ของเราและทางร้านนิติยนต์เนี่ยจะร่วมทำการทดสอบประสิทธิภาพมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้กันไม่ทราบว่าวันนี้เรามีแผนที่จะทดสอบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้เรายังไงบ้างครับเจ๊หัวครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะทางบริษัทเดโก้และบริษัทนิตยมอเตอร์เซลล์จำกัดนะคะ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมในการที่จะนำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะคะ ไปทำการทดสอบกับวินมอเตอร์ไซค์ที่นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ นะคะ รถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่เราจะทำการทดสอบนะคะ จะเป็นรุ่นซูเปอร์เอทกำลังเครื่อง สองพัน วัตต์ เป็นมอเตอร์ไซค์ทางเลือกนะคะสำหรับผู้ใช้งานทุกท่าน เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานในยุคปัจจุบันนะคะ เพราะว่าประหยัดพลังงานมาก ใช้ระบบไฟฟ้านะคะ ประหยัดค่าบำรุงรักษา ตอนนี้เราจะเอาไปให้ทางวินมอเตอร์ไซค์ได้ใช้ แล้วได้ดูว่าประสิทธิภาพในการใช้งานนั้นเป็นอย่างไร กำลังเครื่องของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านั้นไม่แพ้รถจักรยานยนต์ที่ใช้น้ำมันนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้ทางเรากับทางเดโก้นะคะ และทีมงานทั้งหมดเนี่ยก็จะไปทดสอบกันที่นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ซึ่งนำทีมโดยคุณจรเดโก้ค่ะค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้จะทดแทนมอเตอร์ไซค์น้ำมันในการประกอบอาชีพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างกันได้หรือไม่เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับผมสิทธิ์นิติยนต์ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณจรเดโก้นะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ วันนี้เดี๋ยวตอนนี้เรามาถึงนิคมสามศูนย์สี่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับของเดโก้ว่ามีประสิทธิภาพดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่เขาเรียกอะไรนะ
วินมอเตอร์ไซค์
วินมอเตอร์ไซค์อ่าวินมอเตอร์ไซค์หน้านิคมสามศูนย์สี่
หน้านิคมสามศูนย์สี่เลย ครับเดี๋ยวเราไปทดสอบจริงให้ผู้ใช้งานจริงลอง
ไป ครับผม
test กันสดๆเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราติดตามกันเลยครับผม
ครับผม ครับผม ป่าไปดูกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับผมจอห์นเดโก้นะครับวันนี้ผมมากับทีมงานนิติยนต์คนนี้พี่สิทธิ์นิติยนต์นะครับผมวันนี้ผมอยากจะมาลองให้พี่ๆเนี่ยทดสอบรู้จักกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ของเราหน่อยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากประเทศไต้หวันแต่ผลิตในเมืองไทยนะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างจดทะเบียนได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ต้องใช้น้ำมันเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ทำงานได้เลยประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิงเนี่ยกว่าน้ำมันเนี่ยสิบเท่าสมมุติว่าพี่เติมน้ำมันมาทำงานเนี่ยเติมน้ำมันมาวันละร้อยถ้าพี่ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ยไม่เกินสิบบาท นะครับ แล้วก็มันไม่มีน้ำมันเครื่องไม่ต้องคอยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันออโต้อะไรพวกนี้เลยใช้งานอย่างเดียวนะครับ ตัวมอเตอร์รับประกัน สาม ปี แบตเตอรี่รับประกัน สอง ปีใช้งานกันยาวๆเลย นะครับ เดี๋ยวพี่ท่านไหนจะเป็นคนทดสอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้กับพวกเรากันท่านแรกครับ เดี๋ยวเชิญได้เลยครับผม
อ่ะปิงปิงปิงเอาเสื้อ
ผมขอแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นก่อน
เดี๋ยว
คือมันก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ปกติ
เดี๋ยวปิงจะต้องขับรถพาคุณจรนะ
บิดกุญแจสตาร์ทได้ทั่วไป
อ่า
ครับ
แต่ผมจะให้เราสตาร์ทกันด้วยรีโมท
อืม
เราจะได้ไม่ต้องเอากุญแจเสียบไว้พกกุญแจใส่ในกระเป๋าได้เลย กดกุญแจ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ครับผม
สตาร์ทกดสองที ปุ๊บ นี่คือรถติดแล้ว ที่ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์เนี่ยตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วชึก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 แล้ว แต่นี่มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าไม่มีเสียง
ครับ
นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นรถออโต้เราติดเครื่องแล้วมีเด็กมากดบิดปุ๊บมันพุ่งไปเลยอันตรายนะครับ
ใช่
ตรงนี้เป็นตัว safety เราเราจะมีปุ่มตัว P เนี่ยเอาไว้กัน กันไม่ให้แบบว่ารถมันพุ่งไปก่อนที่เราจะขับเรากดตัว P สองวิค้างไว้นะครับ ฟังก์ชันของมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีมีปุ่มเกียร์คล้ายๆปุ่มเกียร์แหละแต่มันไม่ใช่เป็นเกียร์มันเป็นปุ่มปล่อยไฟให้พี่ทึกนึกถึงสวิตช์พัดลม กดเบอร์หนึ่งเบาเบอร์สองแรงเบอร์สามแรงสุดนะครับก็ลองกันอยู่ว่าถ้ากดเบอร์หนึ่งเนี่ยมันเป็นตัวประหยัดไฟลองความเร็วความประหยัดมันก่อนวิ่งน้ำมันเท่าไหร่ที่สำคัญมันมีปุ่มเทอร์โบสมมุติว่าพี่อยู่ที่เกียร์หนึ่งพี่วิ่งประมาณสี่สิบแล้วคราวนี้พี่จะแซงเนี่ยกดเทอร์โบปุ๊บเนี่ยมันฟาดขึ้นไปเลย
อ่า
พุ่งไปเลยนะครับตรงนี้ได้สิบห้าวิในการเร่งแซง โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราลองแบบซ้อนสองกันเลยเดี๋ยวพี่ไปกับทางพี่สิทธิ์นิติยนต์
เดี๋ยวผมเป็นคนซ้อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นคนซ้อน
นะครับแล้วก็ลองวิ่งลองทดสอบกันดูว่าเหมือนไปส่งผู้โดยสารเลยว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับแล้วก็การใช้งานความคล่องตัวเบรกเป็นยังไง
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยครับ
โอ้ นิ่มดีอะเออบิดแล้วพุ่งพุ่งเลยนะเยี่ยมเยี่ยม
โอเคนะครับพี่เมื่อกี้เราไปลองทดสอบขับกันสดๆเลยแบบขอสอบถามความรู้สึกหน่อยครับพี่เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ซ้อนสองคนพี่สิทธิ์หนักเท่าไหร่ครับผม
ครับ ผมหนักเจ็ดสิบสอง
พี่หนักเท่าไหร่ครับพี่
หนักแปดสิบครับ
ร้อยห้าสิบกิโลนะครับ
ร้อยห้าสิบกว่า
เราลองอทดสอบโดยปกติแล้วนะครับนั่งสองคนอันนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบลองนั่งซ้อนสามซึ่ง over spec แล้วก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่แต่มันเป็นการใช้ชีวิตจริงที่พวกเราทั่วไปก็มีการนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามคนบ้างเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้ของเราถ้าเราซ้อนสามเนี่ยความรู้สึกของพี่วินเราที่ลองขับเมื่อกี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองกันเลยครับผม ก็คือเมื่อกี้เราไปทดสอบกันแล้วอยากจะทราบว่าพี่อัตราเร่งเป็นยังไงบ้างครับพี่
อัตราเร่งขึ้นเหมือนมอเตอร์ไซค์ปกติครับ
ครับผม
ทั่วไปครับ
คือไม่รู้สึกว่ามันอืดหรือมันอะไรเลยใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยเราล็อกความเร็วสูงสุดไว้ที่
ไม่ครับ
เก้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
นะครับผมและมาเพียงพอมองพอสำหรับการเดินทางใช้งานปกติทั่วไปเลยแต่เมื่อกี้ที่เราลองว่าเวลามีผู้โดยสารเนี่ยถ้านั่งสองคนมันจะอืดไหมนะครับผม
ครับ ครับ
แล้วเรื่องอ่าการควบคุมรถเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เกาะถนนดีขี่ดีครับนุ่มเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปครับ
เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับผม
ครับนุ่มด้วยครับเวลาขึ้นลูกระนาดขึ้นเลยครับ
ครับผมอัตราเร่งไม่มีหน่วง
ไม่หน่วงครับ
การทรงตัวโอเค
ครับผม
เรื่องเบรกเป็นยังไงบ้างพี่
เบรกก็นิ่มครับอยู่เบรกนิ่มดีครับ
ครับตัวนี้มันเป็น combine brake ด้วยนะครับพี่ถ้าสมมติพี่เบรกหน้าเนี่ยล้อหลังจะช่วยชะลอด้วย
อ๋อครับผม
นะครับผม
เมื่อกี้เห็นมีการใช้เทอร์โบครั้งหนึ่งเป็นไงครับใช้
ใช่ครับกด speed กดปุ๊บความเร็วขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นเองเลย
ครับผม
ครับผม
ครับในเอาไว้เวลาแซง
ครับ
ครับ
ก็อย่างน้อยเหมือนที่เราคุยกันนะครับเบื้องต้นคือถ้าพี่เปลี่ยนมาใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องขับออกไปหาปั๊มมาถึงที่วินเราเสียบปลั๊กได้เลย นะครับผมประหยัดกว่าการสิบเท่า
บิดขึ้นบิด
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับบริษัทนิติยนต์มอเตอร์เซลล์ในจังหวัดปราจีนบุรีและฉะเชิงเทรานะครับนิติยนต์มอเตอร์เซลล์นะครับ ใกล้ๆแถวนี้ก็โคกขวางคลองลังครับ
ยังไง ครับผม ยังไงฝากติดตามมอเตอร์ไซค์ฟ้าเดโก้ด้วยนะครับพี่ยังไงขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ